สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang chanal นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีจับเลขไหลนะคะ เราจะมามัดบนตรงๆก็ได้หรือว่ามัดล่างตรงๆก็ได้นะคะ แต่ว่าให้เราสังเกตดูว่า เลขตัวไหนที่ไม่มานะคะ ให้เรามาจับเป็นปักก่อนเนาะเขียนลงในสมุดเหมือนแอดแบบนี้ถึงจะเข้าใจนะคะ ถ้าเราจะตามล่างนะคะ เราก็กดล่างแล้วก็ไม่ต้องกดกลับเลขนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ หกสิบสี่ บาทต่อรอบนะคะ ถ้าเราลงทุน ห้า บาทก็ทุนจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ กำไรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อรอบนะคะ ถ้าใครมีงบนะคะ แนะนำให้ สิบ บาท สาม รอบแล้วก็ได้ถอนแล้วนะคะ จับไหลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราให้ บางคนจะจับไหลวินก็ได้นะคะ จะตามวินก็ได้หรือว่าจะตามมัดตรงๆก็ได้ก็คือไม่ต้องจับเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแอดจะตาม เลขล่างตัวไหนที่มันไม่มานะคะ <coughs> ให้เราสังเกตเห็นไหมคะ อันนี้คือล่างนะคะของห้องดีหน้าเบส ดีหน้าเบสห้านาที วี ไอ พี นะคะ ที่แอดยกยกผลมาจากรอบ ห้าสิบเจ็ด ถึงรอบที่ เจ็ดสิบ นะคะ เป็นของวันนี้เลยนะคะ วันที่หกเลยนะคะ เป็นของวันที่หกนะคะ เราจะนำไปใช้ ของอ่าในห้องไหนก็ได้ แค่ว่าเราจับไหลมันไม่มีสูตรนะคะ แค่ว่าเราดูเลขเป็นนะคะ ถ้าเราจับไหลหรือว่าเราดูเลขเป็นอ่ะ เราจะรู้วิธีการเล่นเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> เราจะตัดเลขตัวไหนนะคะ ให้มาดูนะคะ ตัดเลขตัวไหน เห็นไหมคะหนึ่งกับเจ็ดไม่มาเห็นไหมคะหนึ่งกับเจ็ดไม่มายาวเลยให้เรามาตั้งเลยนะคะหนึ่งกับเจ็ดไม่มาเราก็ตัดหนึ่งกับเจ็ดออกนะคะแล้วก็นำศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า เห็นไหมคะ แล้ว ปักหน่วยล่างก็จะเป็นตัวนี้นะคะศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า เหมือนกันวิน หนึ่งกับเจ็ดไม่มาเราก็จับวินเหมือนกันนะคะ ใครจะตามวินก็ได้ จะตามมัดก็ได้นะคะ อย่าไปตามพร้อมกันหลายๆอันนะคะ แอดแนะนำให้ตามอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มาคือทบ ทบตามสเต็ปก็คือหลุดเกินสามรอบห้ามตามนะคะ และ แอดแอดว่าเลขไหลมันก็โอเคนะคะ เราทบได้นะคะ เราสามารถทบได้ตามสเต็ปเลยนะคะ อ่ะเรามามัดล่างตรงๆนะคะ ล่างตรงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มัดล่างเป็นยังไง บางคนไม่รู้จักจริงๆเนาะ ให้เรากดคำว่ากดล่างนะคะ กดล่าง กดคำว่าล่างแค่นั้นนะคะ แล้วก็กดเลขเลข อ่าแปดตัวหน้า กับแปดตัวหลังมามัดกัน มัดตรงๆเป็นแบบนี้นะคะ มัดตรงๆเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้แยกออกมาให้ดูเนาะ มัดตรงๆเราก็จะนำ อ่า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ใช่ไหมคะ เรานำมามัดกัน มัดก็คือเอาเลขแปดตัวหน้ากับแปดตัวหลังมา มามัดกันนั่นแหละค่ะ มาวินกัน อ่ะ พูดง่ายๆ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เห็นไหมคะ ตัวหน้ากับตัวหลังมามัดกัน เราไล่ไปจนจบเลย แล้วก็สองศูนย์แบบนี้ ใครจะตัดเบิ้ลออกก็ได้นะคะ ต้นทุนมันก็จะลดลงมาอีกนะคะ อ่าห้าแปดมาไหมคะ ห้าแปดมานะคะ มาตรงๆนะคะ ก็คือห้ากับแปดเห็นไหม มา ห้าห้า มานะคะห้ากับห้าเห็นไหมคะ ก็คือมัดตรงๆ ห้าเก้ามานะคะห้าเก้าหกเก้าไปเร็วนิดนึงนะคะสามหกมาศูนย์หกมาสามเก้ามาห้าแปดมาหกห้ามาเก้าห้ามาแปดสามมาเก้าสองมาสี่สองมานะคะ เนี่ยถ้าใครตามสามรอบมีงบนะคะแอดแนะนำสามรอบคือได้ถอนแน่นอน ถ้าใครจะตามวินนะคะวินตัดหนึ่งเจ็ดเห็นไหมคะก็เดินยาวเหมือนกันตัดหนึ่งเจ็ดตามวินเราตัดเบิ้ลออกทุนจะอยู่ที่ห้าสิบหกบาท จะลดลงมานะคะแต่ถ้าใครแบบมั่นใจแบบว่าสูตรกำลังแบบ ไหลแบบนี้นะคะเลขกำลังไหลเราตามเราอัดได้เลยนะคะสามรอบเราถอนวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำเราก็พอได้แล้วถ้าใครดูเลขเป็นแอดแนะนำให้ตามเลขไหลจะจะดีที่สุดนะคะถ้าเลขสดนะคะวิน <coughs> พวกมัดสดแบบนี้นะคะแอดแอดว่ามันก็แล้วแต่สูตรที่มันจะเดินนะคะแล้วแต่ช่วงที่มันจะเดินแล้วก็เวลาวางในห้อง วี ไอ พี นะคะแอดก็จะวางพิกัดสดนะคะ ถ้ามันไม่เดินจริงๆก็จะวางไหลแบบนี้นะคะ ใครตามก็ได้ถอนเหมือนกันถ้าใครรู้จักวิธีการเล่นเนาะ แอดก็ขอให้สมาชิกเฮงๆรวยๆนะคะสเต็ปการดูนะคะเราก็ดูเลขไหลเราก็มาจับมัดกันแบบนี้นะคะเรามาปักดู ว่าเลขตัวไหนไม่มาเราก็เอาไว้ปักสิบเนี่ยเห็นไหมเลขข้างหน้าไม่มาเห็นไหมเลขสิบ ปักสิบนะคะหนึ่งกับเจ็ดไม่มาแอดก็นำ หนึ่งไอตัดหนึ่งกับเจ็ดออกหลังมันไม่มาอีกเราก็เอามาปักเป็นหน่วยล่างก็คือเราจับมามัดประกบกันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้าแอดก็จะพยายามหาทริคใหม่ๆมาให้สมาชิกได้ตามกันนะคะ